สวัสดีครับ ครับผมอุทัย พงษ์จันทเสถียร เกษตรกรอายุ 73 ปี สาเหตุที่มา ทำสวนแห่งนี้ซึ่งได้ชื่อว่าสวนนวคุณก็เนื่องจากว่าเมื่อสัก 13 ปีที่แล้วคืออายุผม 60 ปีมีโรคเจ็บไข้ได้ป่วยสารพัดเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นแต่หมอบอกว่า ลุงห้ามกินเนื้อนะกินแต่ผักได้ไหมกินปลาได้ผมคิดว่า มันก็ดีนะเรากินเนื้อมาเยอะแล้วก็หยุดกินผักแต่ว่า กินผักแล้วมันไม่แน่ใจว่ามีสารพิษตกค้างหรือไม่ในผัก ปลาคนเดียวกันตัดสินใจว่า มีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งเนื้อที่8 ไร่ 3 งาน 72 ตารางวาอยู่ที่หมู่ 11 ตำบลทุ่งค่าย อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนึกถึงที่ดินแปลงนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยเราจะทำอย่างไรดีที่จะอยู่กับที่อายุขนาด 60 ปีแล้ว แต่อยู่ที่ดินแปลงนี้ยังมีความสุขก็นึกถึงพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ท่านทรงให้แนวทฤษฎีเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงว่าเราจะอยู่อย่างพอเพียง ในป่าในชนบทได้อย่างไรโดยใช้ที่ดินนี้ผมก็นึกถึงอีกแนวทางปฏิบัติแนวทางหนึ่งก็คือเรื่องของหลักทฤษฎีใหม่ที่จะ พัฒนาที่ดินแปลงนี้8 ไร่กว่านี้ให้เป็นที่อยู่ที่มีความสุข และอยู่กับสังคมได้อย่างมีความสุขก็ได้นำหลักของทฤษฎีใหม่ก็คือ30 30 30 แล้วก็10 30 แรกก็คือปลูกเนี่ยจุดสำคัญใหญ่คือการเกษตรต้องมีแหล่งน้ำ 10% ของพื้นที่ก็8 ไร่ 9 ไร่ก็เหลือประมาณ2 ไร่กว่าที่เป็นสระน้ำ 30% ที่2ก็คือปลูกผักไว้กินเองตั้งใจไว้ทั้งเป็นผักปลอดสารพิษ 30 ที่3ก็คือปลูกไม้ปลูกข้าวผมปลูกข้าวแล้วนกกินเกลี้ยงผมก็เลยลงปาล์มแทนอีก 10% ก็คือที่อยู่อาศัยที่จะใช้เป็นที่พักผ่อนอันดับแรกคือน้ำเป็นสิ่งสำคัญที่จะใช้ในการเกษตรแต่เมื่อมีน้ำผมก็ได้ลงเรื่องของสัตว์น้ำเข้าไปแหล่งที่ได้มาที่ลงในสระน้ำซึ่งประมาณ2 ไร่กว่านี้ไปได้พันธุ์สัตว์น้ำมาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเลี้ยงสัตว์น้ำจืดตรังตอนแรกเลยตั้งแต่ปี 51 เริ่มเลี้ยงมาผมเลี้ยงปลาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 จนถึงวันนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาเยอะซึ่งหลีกหนีไม่พ้นว่าหน่วยงานที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการเลี้ยงปลาของผมก็คือศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดตรังตั้งแต่พันธุ์ปลาและก็เรื่องของความรู้นอกจากความรู้ที่ทางประมงจังหวัดส่งไปอบรมครั้งแรกตามโครงการเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็มีประมงอำเภอส่งไปในเรื่องของสมาร์ทฟาร์มท้ายก็ได้รับความเอ็นดูจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเลี้ยงสัตว์น้ำจืดตรังให้ไปอบรมเพื่อพัฒนา ประมงผู้เลี้ยงสัตว์น้ำนับว่า3 ครั้งนี้ทำให้ผมสามารถเลี้ยงปลาได้อย่างมีความสุขและเข้าใจ